วัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูจูนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆไม่ได้เจอหน้ากันนานคิดถึงเหลือเกินนะลูกนะ คงจะได้เอาการบ้านของสัปดาห์ที่แล้วมาส่ง แล้วก็รับการบ้านของสัปดาห์ใหม่ไปแล้วใช่ไหมคะ การบ้านของครูสัปดาห์นี้มีไม่เยอะค่ะ มีแค่2ใบค่ะ มีเรื่องพืชนะคะ เป็นวงจรเกี่ยวกับชีวิตพืช แต่ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน เดี๋ยวครูมีความรู้สั้นๆมาให้นักเรียนทำความเข้าใจก่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพืชนะคะ นักเรียนรู้จักพืชเป็นอย่างดีเนาะ พืชเนี่ยลักษณะสำคัญที่นักเรียนสามารถสังเกตได้ก็คือ มีสีเป็นสีอะไรเอ่ย สีเขียว แต่ไม่ใช่พืชทุกชนิดนะคะ ที่จะมีสีเขียว พืชบางชนิดก็ไม่ได้มีสีเขียว แต่ว่าเป็นพืช อ้าวครูจูเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะว่าอันไหนเป็นพืช อันไหนไม่ใช่พืช ลักษณะที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ พืชเนี่ยนะจะสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วมันก็จะมีองค์ประกอบในรากลำต้นใบต่างๆ โดยเราเนี่ยสามารถจำแนกพืชออกเป็นลักษณะที่มันเกิดอยู่ได้ออกเป็น อย่างแรกเลย 1 พืชบนบกค่ะ พืชบนบกเนี่ยเราก็สามารถแบ่งได้อีกเป็นพืชสวน ตามมะม่วง เอ้ย ขอโทษ <laughs> ตามบ้านเรามีเยอะมากเลยพืชสวนอย่างเช่นต้นมะม่วง ต้นขนุน ต้นลำไย ต้นอะไรก็ตาม ต้นมะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ อะไรแบบนั้นเลย พืชในป่า ต้นมะค่า ต้นประดู่ ต้นไผ่ ต้นสักนะคะ พืชในทุ่งหญ้า หญ้าคา หญ้าแห้วหมู หญ้าชนิดต่างๆ พืชในทะเลทราย เดี๋ยวได้ไปเจอนะลูกนะ อยู่ในใบงานแล้วด้วย ต้นกระบองเพชรนะคะ พืชตามป่าชายเลนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นโกงกาง ต้นแสม พืชภูเขาขึ้นอยู่ตามภูเขาเลย พืชตามชายหาดนะคะ ที่นักเรียนน่าจะรู้จักกันดีก็ต้นมะพร้าว อ่ะ จบไปละ ถ้าอยู่บนบกนักเรียนคุ้นชินและรู้จักมันอย่างง่ายดาย เพราะว่าเคยเจออยู่บ่อยครั้ง หรือประเภทที่2นี่ล่ะ ประเภทที่2เป็นพืชในน้ำนะคะ พืชในน้ำก็มีทั้งอยู่ที่ผิวน้ำ แล้วก็อยู่ใต้น้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรล่ะ ผิวน้ำ ผักตบชวา จอกแหน ผักบุ้ง ผักกระเฉด และพืชอยู่ใต้น้ำก็มีเหมือนกันพวกบัวที่อาจจะชูดอกขึ้นมานะคะ แต่ว่าตัวลำต้นมันตัวรากมันเนี่ยจะยึดอยู่ใต้น้ำนั่นเอง และยังมีประเภทที่3ค่ะ มันจะไปขึ้นอยู่ที่บริเวณอื่นๆ พวกต้นกล้วยไม้เนี่ยชอบไปเกาะต้นอื่นอยู่นะคะ ต้นกาฝากเนี่ยก็จะไปเกาะไปอาศัยนะคะ เป็นปรสิตของต้นไม้ใหญ่ได้นะคะ นี่คือการแบ่งพืชตามลักษณะการเกิด เป็นไงนักเรียนคะ ไม่ยากเลย ทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ พืชเนี่ยถ้าเราแบ่งตามลักษณะการเกิดก็มีทั้ง1พืชบนบก 2 พืชในน้ำ และ 3 พืชที่มักไปเกิดขึ้นบนสิ่งมีชีวิตอื่นนั่นเอง กลับมาดูใบงานกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆคะ ใบงานเรานะคะ ให้นักเรียนร่วมกันสังเกตสิ่งมีชีวิตต่อไปนี้นะคะ แล้วให้นำไปตอบกันลูกว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยเป็นพืชที่เจริญเติบโตบริเวณใด เกร็ดความรู้พืชบางชนิดเนี่ยเติบโตบนบก บางชนิดเติบโตในน้ำ บางชนิดก็ไปเจริญเติบโตบนพืชชนิดอื่นเหมือนที่ครูจูนได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าพืชทุกชนิดเนี่ยต้องอาศัยปัจจัยในการเจริญเติบโต ดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นน้ำ แสง อากาศ ธาตุอาหาร อุณหภูมิที่มันมีความเหมาะสมในแต่ละชนิดของพืชนั้นๆ ระหว่างนี้นักเรียนอย่าลืมนะคะ เขียนชื่อเลขที่และชั้นให้เรียบร้อย แล้วไปเริ่มทำกันเลย ต้นแรกค่ะ ต้นมะพร้าวค่ะ นักเรียนจะเอาต้นมะพร้าวไปใส่ในไหนดีลูก มะพร้าวเป็นพืชบนบก เป็นพืชที่เจริญเติบโตบนบก หรือในน้ำ หรือว่าไปเจริญเติบโตบนต้นไม้อื่นเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก จำได้ไหมเมื่อกี้ ต้นมะพร้าวเป็นพืชบน <laughs> บกแน่นอนค่ะ ต้นมะพร้าวนะคะ เป็นพืชบนบกเจอได้มากและบ่อยที่สุดบริเวณชายหาดตามท้องทะเลเลยนะคะ แต่บริเวณบ้านเราก็มีเนาะ ภาคกลางเราเนี่ยมะพร้าวก็เยอะไม่ใช่น้อยเลย เอาต้นมะพร้าว เอานักเรียนก็เอามาเติมลงไป ต้นมะพร้าวนะคะ เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้บนบกนะคะ ต้นมะพร้าว ใส่ลงไปเลย ต่อมา พืชชนิดที่สอง พืชชนิดที่สอง เอาไหนก็ดี สาหร่ายทะเลนะ สาหร่ายทะเล เกิดเจริญเติบโตบนบกในน้ำหรือว่าบนสิ่งมีชีวิตอื่นตอบเลย แน่นอนค่ะ สาหร่ายทะเล ชื่อก็บอกแล้วว่ามันอยู่ในทะเล แสดงว่ามันเจริญเติบโตใน น้ำ ถัดมาค่ะ ต้นแอปเปิลบนบกในน้ำหรือบนต้นไม้อื่น ถูกต้อง ต้นแอปเปิลเจริญเติบโตบนบกนั่นเอง ต้นแอปเปิลนะคะ เห็ดค่ะนักเรียนคะอันนี้คุณครูขออธิบายเลยแล้วจำไปเลยนะลูกเพราะเดี๋ยวตอนโตเนี่ยหนูจะได้ไม่มีความเข้าใจผิดๆค่ะเห็ดไม่ใช่พืชนะคะเห็ดไม่ใช่พืชแต่ไปอยู่ในกลุ่มผู้ย่อยสลายนะคะเห็ดสร้างอาหารเองไม่ได้แต่เห็ดเนี่ยไปย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อให้ได้อาหารมาดังนั้นนักเรียนจะไม่ต้องเอาเห็ดมาใส่ในกลุ่มไหนเลยเพราะเห็ดไม่ใช่พืชนั่นเองถัดมาค่ะ ถัดมาดอกบัวดอกบัวเจริญเติบโตบนบกในน้ำหรือบนต้นไม้อื่นคะ โอเคเก่งมากดอกบัวเจริญเติบโตใน น้ำ ถัดมากล้วยไม้ค่ะเมื่อกี้คุณครูได้หลุดปากพูดอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วกล้วยไม้เป็นพืชที่เจริญเติบโต บน ต้นไม้อื่นไปเกาะต้นไม้อื่นนั่นเอง หรือบางครั้งก็อาจจะมีการปลูกแยกออกไปเนาะแต่เขายังมองว่ากล้วยไม้เนี่ยต้องมีการไปขึ้นบนต้นไม้ใหญ่ถ้ามองในตามมุมมองของทางวิทยาศาสตร์นะคะ ต่อมาค่ะต้นกระบองเพชรนะคะเป็นพืชบนบกที่มักพบตาม ทะเลทรายหาดทรายนะคะ กระบองเพชรนะคะ กระบองเพชร เด็กๆเขียนตัวให้เล็กกว่าครูนะเดี๋ยวจะไม่พอแบบครูนะคะ ต่อมาต้นกล้วยนะคะเดี๋ยวเอาอะไรมากั้นไว้เนาะ ให้มันตัวเล็กลงกว่านี้เพราะครูอาจจะให้บรรทัดไปน้อยนิดนึงนะคะต้นกล้วยก็เป็นพืชบน บกนะคะ และสุดท้ายสาหร่ายพวงองุ่นค่ะเป็นพืชที่อยู่ใน น้ำโอเคเก่งมากๆเลย สาหร่าย พวง องุ่น นะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตเอาเส้นมากั้นหน่อยนะคะเพื่อให้ชัดเจนเนื่องจากบรรทัดไม่พอเนาะลูกเนาะ โอเค เอา เดี๋ยวขออนุญาตย้อนก่อนนะคะ เอาเส้นมากั้นไว้ จะได้ไม่สับสนนะคะถ้านักเรียนเขียนตัวเล็กแล้วก็สามารถอยู่บรรทัดเดียวกันได้ก็จะดีมากนะคะจบแล้วหน้าที่1เรื่องพืชนักเรียนถ้านักเรียนเขียนเติมคำตอบด้านล่างเสร็จแล้วนะคะนักเรียนสามารถระบายสีให้สวยงามได้เลยนะคะในหน้านี้เอ้าไปดูหน้าที่2กันเลยดีกว่า หน้าที่2นี่ง่ายมาก name แน่นอนค่ะ name คือชื่อเนาะภาษาอังกฤษครูอยาก speak English ได้บ้างก็เลยใช้ภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อภาษาไทยหนูได้เลยนะคะ ว่าหนูชื่ออะไรชั้นไหนเลขที่เท่าไหร่ อันนี้ให้นักเรียนใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมมานิดนึงคือใช้กรรไกรค่ะ ให้อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ ในการใช้กรรไกรนะคะ เอากรรไกรมาตัดทั้ง6ภาพค่ะ ทั้ง6ภาพตรงไหน <laughs> นักเรียนทั้ง6ภาพด้านล่างนี้ค่ะ มันเป็นภาพเล็กๆอยู่นะคะ เอากรรไกรมาตัดค่ะ แล้วนำมาติดในกรอบด้านบนที่มีตัวเลขอยู่ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ โดยเอาภาพทั้ง 6 ภาพนี้ทากาวแล้วติดลงในช่องตามลำดับการเจริญเติบโต เดี๋ยวครูเนี่ยทำอันที่1ให้ดูก่อนนะคะ อันที่1เนี่ยควรจะเป็นภาพไหนเอ่ย ภาพเมล็ดนะคะ นักเรียนก็ตัดภาพเมล็ดนี้นะคะ ไปติดลงในกรอบที่1นะคะ ส่วนกรอบที่2 3 4 5 6 นักเรียนลองไปตัดแล้วติดกันดูนะคะ แล้วอย่าลืมนำผลงานมาโชว์ครูจูนดูในครั้งถัดไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่างานวิทยาศาสตร์ครั้งนี้ไม่ยากเลย ครั้งหน้าเรากลับมาพบกันใหม่วันนี้ครูจูนต้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย